อู้
We have
อร่อยอ่ะ
ice, ice,
อร่อย มาก
water, water.
So coffee.
Can I get
Good.
black coffee?
I like to strong.
Black coffee, yeah.
Okay.
Strong, strong. Black coffee is so strong because it's
Okay,
Oh,
so
okay.
no sugar.
no sugar.
Yeah,
Yes.
Yeah.
okay, one and
One.
On ice.
on ice.
Yes.
Okay.
เขาก็ทำเป็น black coffee on ice มาให้ เข้าใจว่าน่าจะเป็นกาแฟดำแล้วก็ใส่น้ำแข็งเลย แต่ไม่ใช่อเมริกาโน่นะ แล้วมีความเป็นฟองด้วย ดูดิ จะลองชิมซิว่ากาแฟที่เวียดนามเป็นไง อู้
We have
อร่อยอ่ะ
ice, ice,
อร่อย มาก
water, water,
Water, yeah.
water,
Water.
one water.
This
One water.
is a black coffee Vietnam style.
Vietnamese style.
This is a Vietnam style.
Yeah.
Oh, so good.
Yeah, so good. Yeah. Thank you so much.
So good.
อันเนี้ยเขา signature
อันนี้ก็จะเป็นกาแฟนม
อันนี้อร่อย
อร่อย
ไม่ชอบอันนั้นอ่ะ
อืม
It is salt coffee.
Salt
Salt.
Moi coffee.
À, muối.
มุ้ยมุ้ย
Muối.
อ๋อ
<laughs>
มุ้ยไฮใบกู
Coffee and milk like salt.
Yeah, coffee and milk and salt cream.
So good.
Okay.
อร่อยนะ
Mm, mm, mm. You guys Thailand?
Yes.
Yeah.
Mm-hmm.
<laughs>
Mm-hmm. Yeah, okay.
ไอ้นี่มันเป็นกาแฟดำที่อร่อยมากเลยนะจริงๆตั้งแต่กินมา มันจะมีความหอมแบบเหมือนคาราเมล แต่เขาไม่ได้ใส่น้ำตาลนะ
เฮ้ยทำไมน้ำมันตกมาแล้ว
แล้วก็จะมีความ creamy creamy ด้วยกลิ่นมันก็หอม
อ่ะ แปลก
สีมันก็เข้มๆ เราอาจจะดูคิดว่ามันจะแบบเข้ม แต่มันอร่อยมากจริงๆ feel แบบว่าเหมือนเรากินลูกอมโกปิโก้ที่ไม่หวาน พอเปิดเมนูแรก แล้วมันดีนะ ทุกอย่างมันจะ fulfill ไปหมดเลย มันแบบ โอเค เป็นการต้อนรับที่ดีมาก นี่ร้านซ่อมรถ ซึ่งที่เวียดนามนี่เขาใช้รถมอเตอร์ไซค์มากที่สุดในโลกนะ แต่อันเนี้ยกินกินไปแล้วมันก็อร่อยนะ มันมีความเป็นคาราเมลหวานๆ หอมๆ แล้วก็กลิ่นกาแฟที่ชัดมาก
Enter left and just go straight.
โอเค
Go straight and you ask someone in.
โอเค
<laughs>
Thank you so much.
Bye bye.
Bye bye.